สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านที่รอฟังนะคะ ไฮไลท์ของนวนิยายต้นฉบับของละครเรื่อง Love Me Love My Voice ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็ได้คุณถานเจี้ยนซื่อนะคะ แล้วก็น้องโจเย่มาแสดงค่ะ เรามาต่อไฮไลท์ที่ หก กันเลยนะคะ กูเซิงนางเอกของพวกเรานะคะ ก็จำข้อตกลงที่เธอนั้นตกลงกับพระเอกนะคะ หรือว่าฉีชิงฉือหรือว่าโมชิงเฉินเอาไว้ได้อย่างแม่นยำนะคะ แล้วพวกเขาก็ add WeChat กันเรียบร้อยแล้วจาก episode ที่แล้วนะคะ ดังนั้นค่ะวันรุ่งขึ้นค่ะ กูเซิงของพวกเราก็จงใจนะคะ บอกทุกๆคนในบ้านว่าเธอนั้นป่วยค่ะ ก็คือแกล้งทำเป็นป่วยแล้วก็อยู่บ้านไปเลยนะคะ ไม่ได้ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไม่ได้ไปเยี่ยมญาติกับพ่อแม่ด้วยค่ะ แต่ว่าเธอนั้นนะคะเฝ้ารอโทรศัพท์ค่ะ แต่ว่านะคะมือถือของเธอนั้นก็เงียบตลอดทั้งวันเลยรอมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ แล้วพอเข้าไปดูที่เวยปอก็เงียบทั้งวันเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเธอนั้นตอนนี้ก็เริ่มคิดฟุ้งซ่านเล็กน้อยขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นกูเซิงนางเอกของพวกเราก็มองไปที่ห้องกลุ่มนักพากย์ Perfect นั่นแหละค่ะ เธอก็เห็นว่าแฟนๆนะคะของกลุ่มนั้นก็เข้ามาออนไลน์กันอย่างไม่ขาดสายอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็หลักในปกติก็หลายพันคนนะคะ แล้วก็มีอีกเป็นร้อยๆคนที่สนุกสนานกับการที่แชทเข้ามาทั้งเป็นข้อความบางครั้งก็เปิดไมโครโฟนค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ห้องมีความคึกคักอยู่ตลอดเวลา กูเซิงของพวกเราก็เลยคิดไปว่าเออฐานแฟนคลับของกลุ่มเนี่ยก็มีมากจนแบบเว็บเนี่ยต้องจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกๆในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เลยนะคะ ก็จะมีผู้ดูแลระบบ ก็จะเป็นผู้ที่ดูแลเปิดบันทึกเสียงแล้วก็พูดคุยกับแฟนๆเป็นบางครั้งค่ะ อันนี้เป็นการทำเพื่อรักษาความนิยมนะคะของช่องนั่นเองในความคิดของกูเซิงนางเอกของพวกเรานะคะ เธอก็คิดว่าช่องของฉีชิงฉือเนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องรักษาความนิยมก็ได้ เพราะว่ามีแฟนๆที่เป็นขาประจำนะคะ ที่เธอก็คุ้นเป็นอย่างดีกับรายชื่อที่ออนไลน์เป็นประจำนี่แหละค่ะ ก็จะเข้ามา คือไม่ว่ากูเซิงจะเข้ามาในตอนไหนนะคะ ทันทีที่แบบมีเว็บปรากฏหน้าเว็บขึ้นมาเนี่ย เธอก็จะเห็นคนเหล่านั้นออนไลน์กันอยู่แล้วไม่เคยต่ำกว่าร้อยคนเลยนะคะ กูเซิงนั้นเธอก็ใส่หูฟังค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเออ คุ้นเคยกับเสียงของแฟนๆหลายๆคนในกลุ่มนะคะ พวกเขาบางคนก็กำลังพูดถึงกูเซิงนี่แหละค่ะ เพราะว่า ก็เห็นกูเซิงนะคะ ออนไลน์ขึ้นมาค่ะ สัญญาณที่ห้องนะคะ ห้องไวๆของกูเซิงมันก็จะมีไฟเขียวขึ้นมาด้วยว่าออนไลน์นะคะ ก็จะมีคนพูดถึงว่านั่นไงนั่นไง ห้องไวๆเซิงเซิงคนนั้น on air แล้วนะออนไลน์แล้วแฟนคลับบางคนก็เริ่มจะแชทถึงเธอนะคะว่านี่กูเซิงก็มีทั้งฟังแล้วก็นั่งอ่านอยู่เงียบๆค่ะ ก็ประมาณว่า นี่นี่เซิงเซิงฉันน่ะอยากกอดต้นขาของคุณแน่นๆนะเร็วเข้ายืดต้นขาของคุณมาให้ฉันกอดกู่เซิงก็อึ้งไปนะคะเธอก็พูดไม่ออกค่ะทีนี้แฟนๆคนอื่นๆนะคะก็พิมพ์มาอีกว่าเนี่ยพวกเราอ่ะจะต้องจับเธอเอาไว้แน่นๆนะก่อนที่เออต้องจับคุณเอาไว้แน่นๆก่อนที่คุณนั้นจะกลายเป็นขวัญใจอย่างเป็นทางการของเขานะคะเขานั่นก็หมายถึงพระเอกของพวกเราค่ะฉีชิงฉือนั่นเองกู่เซิงนะคะก็คิดในใจแล้วก็อยากจะบอกไปเหลือเกินว่าโอ๊ยมันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดล้วนๆเลยทีนี้ค่ะเหล่าบรรดาแฟนๆบางคนก็ยังคงพิมพ์มาต่อเนื่องเลยนะคะคือพิมพ์มาด้วยความคลุมเครือไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าบางคนก็จะคิดว่าเธอนั้นมีความสัมพันธ์กับฉีชิงฉืออะไรแบบนี้แหละค่ะก็เรียกได้ว่าความคลุมเครือแล้วนำไปสู่ความเข้าใจผิดนะอะไรแบบนี้นะคะกู่เซิงก็อ่านไปเงียบๆก็ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรออกไปดีค่ะจากนั้นเธอก็ตัดสินใจว่าโอเคถ้าเกิดเธอนะออนไลน์อยู่แบบนี้ก็คงจะต้องเป็นหัวข้อในการแชทของคนอื่นๆดังนั้นก็ตัดสินใจว่าเธอนั้นควรจะออฟไลน์ไปค่ะแต่ทันใดนั้นเองนะคะกู่เซิงนั้นก็ได้ยินเสียงพิธีกรค่ะดังขึ้นมาทางไมโครโฟนก็ถามขึ้นว่าเซิงเซิงฉันจำได้ว่าเนี่ยเซิงเซิงอยู่สโมสรเดียวกับเขาใช่ไหมเขาก็คือฉีชิงฉืออีกแล้วนะคะ <laughs> ทีนี้ค่ะมันก็เลยเกิดประเด็นใหม่ขึ้นมาทุกคนก็เลยอยากรู้ว่าสโมสรอะไรสโมสรอะไรนะคะหน้าจอที่แบบถูกปัดตรงบอร์ดแชทก็แบบโอ้โหเร็วสุดๆเลยค่ะคือเร่งแบบว่าเซิงเซิงคุณต้องตอบนะคุณต้องให้รายละเอียดต้องพูดออกมาหรือไม่ก็พิมพ์ออกมาให้ชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดนะสโมสรอะไรยังไงนะคะ <laughs> พิธีกรค่ะเขาก็หัวเราะแล้วก็กระแอมออกมานะคะซึ่งก็ทำให้กูเซิงของพวกเรานั้นก็รู้สึกหนาวสั่นไปถึงกระดูกสันหลังเลยค่ะจากนั้นนะคะเธอก็รีบส่งข้อความแชทส่วนตัวไปถึงพิธีกรนะคะไปขอร้องว่าเอออย่าพูดอะไรต่อเลยนะคะเกี่ยวกับฉันแล้วก็ท็อปการ์ดเนี่ยอย่าพูดเลยหลังจากที่เออเซิงเซิงนะคะหรือกู่เซิงนางเอกของพวกเรากดส่งข้อความไปแล้วค่ะกู่เซิงก็รู้สึกผิดนะคะที่ส่งออกไปเพราะว่าเออการส่งไปแบบนี้บอกพิธีกรก็หมายความว่าคือเหมือนกับเขาอาจจะสงสัยต่อไปว่าจริงๆแล้วมันต้องมีอะไรใช่ไหมระหว่างระหว่างเธอกับฉือชิงฉือนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะที่บอร์ดแชทนะคะก็ยังคงมีข้อความมากมายเข้ามาที่อยากจะฟังคำตอบจากเซิงเซิงเนี่ยแหละค่ะบางแชทนะคะก็พิมพ์มายาวเลยประมาณว่าโอ๊ยบอกมาเถอะคุณน่ะเป็นคนโปรดของพวกเราเลยนะบอกเลยบอกเลยคุณสามารถจะร้องเพลง cover เพลงอะไรก็ได้ให้พวกเราฟังในภายหลังก็ได้พวกเราจะสนับสนุนคุณแต่ตอนนี้คุณต้องบอกมาก่อนบอกรายละเอียดทั้งหมดกูเซิงก็หลับตาลงเงียบๆค่ะทีนี้พิธีกรนะคะก็เปิดไมโครโฟนแล้วก็พูดขึ้นว่าโอ้โอ้โอ้เอางี้เรามาคุยกันนะกูเซิงก็แบบคือเขานั้นจะชวนแฟนๆคุยนะคะเรื่องอื่นค่ะกูเซิงก็รู้สึกดีขึ้นที่พิธีกรนะคะเปลี่ยนเรื่องแล้วนะคะกะว่าเปลี่ยนเรื่องแน่ๆแต่แล้วหัวใจของกูเซิงก็หล่นตุ๊บไปอีกค่ะเมื่อพิธีกรพูดเป็นกรขึ้นมาว่า หากเจ้ากล้าพูดอะไรสักคำข้าจะตามล่าเจ้าไปสุดขอบโลก แล้วพิธีกรก็หัวเราะเบาๆนะคะ แล้วก็พูดออกมาว่าอ้าผมก็ไม่ได้พูดอะไรนะ ทีนี้ค่ะ คือพิธีกรก็มาสร้างความคลุมเครือเข้าไปอีกนะคะ ให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆที่แบบล้อกู่เซิงอ่ะพูดพูดนะคะ แต่ก็กู่เซิงก็ไม่พูดอะไรค่ะ ทีนี้บอร์ดแชทนะคะ ก็กระพริบรัวรัวรัวเลยหลังจากที่พิธีกรก็มาปล่อยบทกลอะไรก็ไม่รู้ไว้นะคะ ทีนี้ค่ะ เออไอ้แชทที่คุยกันนะคะ เขาก็จะมีบรรยากาศแบบว่า เอ้ยทำไมทำไมเซิงเซิงไม่พูดไม่พิมพ์ไม่อธิบายอะไรเลยอ่ะ เออไม่ได้ยินอะไรเลยก็เป็นการบ่นกันไปนะคะ ทุกคนก็เริ่มแชทว่าเนี่ยฉันว่า top card ของพวกเราเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็อายุน่าจะเกือบ ยี่สิบหก ปีแล้วนะ เออเขาน่าจะมีปรมาจารย์หญิงเคียงข้างแล้วนะ เออเออไม่เป็นไรหรอกอายุเยอะแล้วนะคะ แฟนๆบางคนก็เริ่มส่งรูปร้องไห้เข้ามาแล้วก็รูปผ้าเช็ดหน้าเข้ามาในบอร์ดแชทค่ะ คือบางคนเข้าใจว่านะคะ ความสัมพันธ์ของเซิงเซิงน่าจะพิเศษกับฉีชิงฉือนั่นเองค่ะ แชทก็เริ่มเข้ามาแบบมีน้ำตา มีผ้าเช็ดหน้า แล้วก็มีแบบว่าเสียงที่เป็นเสียงร้องไห้รวมทั้งข้อความที่เป็นนี่ พวกคุณได้ยินเสียงหัวใจของฉันแตกสลายไหมโอ้ <laughs> คือเอ่อต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงนะคะ นิยายมันค่อนข้างจะสมัยใหม่นิดนึง เพราะฉะนั้นต้องใช้จินตนาการเยอะนิดนึงนะคะ ในการที่แบบว่าเราจะไปด้วยกันได้อย่างสนุกนะคะ เอาเป็นว่านึกถึงบรรยากาศของบอร์ดแชทบนโลกอินเทอร์เน็ตแล้วกันค่ะ ทีนี้ค่ะ บางคนนะคะก็ยังส่งแชทเข้ามาว่าไม่ไม่ top card นั้นเป็นของพวกเราทุกคน ไม่ไม่พวกเราต้องไม่อนุญาตก็คือไม่อนุญาตให้เขานั้นมีแฟนเป็นตัวเป็นตนอะไรแบบนี้นะคะ กู่เซิงค่ะ ทั้งอ่านแล้วก็ทั้งฟังเสียงจนมึนไปหมดเลยนะคะ กู่เซิงนั้นรู้สึกว่าเธอมีวงจรสมองที่ไม่เพียงพอที่จะรับรู้แล้วค่ะตอนนี้ กู่เซิงรู้สึกว่าเธอจำเป็นที่จะต้องรายงานสถานการณ์เนี้ยให้กับฉีชิงฉือนะคะ หรือว่าม่อชิงเฉิงนั้นได้รู้ค่ะ ดังนั้นกู่เซิงก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากใต้หมอนนะคะ แล้วก็เปิด WeChat ทันที จากนั้นเธอก็เช็คเสียงนิดนึงกระแอมในลำคอค่ะ ก่อนที่จะอัดส่งข้อความเสียงไปบอกว่านายท่านนายท่านอาจารย์อาจารย์เราซื้อเราซื้อฉันน่ะคือฉันฉันอยากจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ จากนั้นก็กดปล่อยเสียงไปค่ะ ก็เป็นเสียงวืดนะคะ ไปที่เอ่อคือเป็นเสียงของระบบ WeChat น่ะส่งไปแล้วนะคะหลังจากนั้นกู่เซิงของพวกเราก็ถือโทรศัพท์มือถือเอาไว้แล้วก็จ้องค่ะ แล้วก็รอไปอย่างเงียบๆ ขณะที่กู่เซิงรอนะคะ หัวใจของเธอก็เริ่มรู้สึกกังวลแบบไม่สบายใจขึ้นมา เอ๊ะ คือนางเอกกำลังคาดเดาถึงปฏิกิริยาของท็อปการ์ดนะคะ หลังจากที่เขาได้รับข้อความเสียงค่ะ แล้วก็ จินตนาการไปว่าหลังจากที่เขาได้รับรู้สถานการณ์ข่าวลือของเขากับเธอแล้วเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยาเป็นอย่างไรนะแล้วตอนนี้การที่ส่งข้อความไปหาเขาก่อนทาง WeChat เนี่ยเขาจะรู้สึกรำคาญไหมนะเขาทำงานอยู่งานเขายุ่งหรือเขานั้นไม่ชอบให้ใครส่งอะไรไปรบกวนเขาไหมนะเขาคงจะไม่ชอบที่จะถูกรบกวนเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ตอบมาหรือว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะลบบัญชี WeChat ของเราไปแล้วนะคะกูเซิงของพวกเรากระเจิดกระเจิงไปแล้วเพื่อนๆสมองทีนี้ค่ะกูเซิงพยายามที่จะสงบใจตนเองนะคะสิ่งเดียวที่เธอรอเผชิญหน้าก็คือท็อปการ์ดของเธอนั้นเนี่ยแหละค่ะจะได้ส่งแบบข้อความอย่างน้อยเสียงมาสักหน่อยก็ยังดีนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่เธอรออยู่สักพักหนึ่งนะคะนางเอกของพวกเราก็รู้สึกว่าเธอนั้นไม่สามารถจะจ้องแต่มือถือแบบนี้ได้อีกต่อไปแล้วค่ะดังนั้นเธอก็เลยวางโทรศัพท์เอาไปไว้บนโต๊ะเลยนะคะแต่พอวางแล้ววางปุ๊บเธอก็หันมาแล้วก็หยิบมันขึ้นมาอีกแล้วก็เอามาเช็คดูว่าเอ๊ะมีส่งมาไหมนะคะพร้อมกับถอนหายใจเฮือกค่ะเพราะว่าก็ไม่มีนะคะจากนั้นเธอก็วางมือถือลงไปที่โต๊ะอีกครั้งหนึ่งแต่ทันใดนั้นเองค่ะก็มีสัญญาณจาก WeChat กลับมานะคะกูเซิงของพวกเราค่ะคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาจากโต๊ะทันทีแล้วก็เปิดข้อความทันทีเลยนะคะเอ้าข้อความเสียงยาวเพียงแค่สองวินาทีเอ้าสองวินาทีเขาจะส่งอะไรมานะคะเธอก็เปิดฟังค่ะเป็นคำว่าอ่ะโชคดีนะอ่ะกูเซิงก็งงโอ้ยแต่แล้วแต่ว่าแค่คำว่าโชคดีนะภายในสองวินาทีเนี่ยคือเป็นเสียงที่ไพเราะขนาดนี้เลยเหรอแค่คำว่าโชคดีนะนะคะโอ้โหเสียงของเขามันช่างชัดเจนไพเราะได้ขนาดนี้เลยเหรอกูเซิงของพวกเราเอาอีกแล้วค่ะแค่ได้ยินเสียงเธอก็มีความรู้สึกสับสนแล้วก็รู้สึกว่าทำไมตัวเองนี่น่าสงสารมากๆขนาดนี้นะคะกูเซิงไม่สามารถจะทนกับเสียงนี้ได้ค่ะถึงแม้ว่าจะงงกับข้อความที่ชิงฉือหรือว่าพระเอกของพวกเราส่งมาให้เธอว่าโชคดีนะนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเธอก็ยังกดอัดเสียงส่งไปว่าเหล่าซื้อนายท่านเมื่อกี้ท่านหลับไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานค่ะชีชิงชือก็ส่งข้อความ WeChat มาว่าอ่ะครั้งนี้คุณว่าอย่างไรหรือกูเซิงก็โน้มตัวเข้าไปใกล้มือถือของเธอมากยิ่งขึ้นค่ะจิตใจของกูเซิงของพวกเราก็ล่องลอยไปนะคะแล้วก็คิดไปว่าเอ๊ะหรือเขาจะเพิ่งตื่นนะเออนี่ตอนบ่ายหรือเขาจะเพิ่งตื่นเสียงเขาทำไมช่างดูอ่อนโยนมากเซ็กซี่สุดๆในฐานะของการที่เธอนั้นเปรียบเสมือนเครื่องควบคุมเสียงมานานนะคะกูเซิงนั้นรู้สึกว่าอีกไม่นานเนี่ยเธอคงจะทนไม่ได้แล้วเพราะเธอนั้นหลงรักเสียงนี้สุดๆค่ะกูเซิงนั้นก็ส่งเสียงไปถามว่าคุณตื่นแล้วเหรอคะเขาก็ตอบมาว่าอือกูเซิงก็ส่งข้อความเสียงไปว่าถ้าอย่างนั้นน่ะฉันขอคุยเรื่องต่างๆกับคุณหน่อยได้ไหมคะชี้ชิงชือก็ส่งเสียงมาว่าได้สิแล้วเขาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะนะคะก็มีเสียงหัวเราะส่งมาด้วยค่ะตอนนี้นะคะก็คือม่อชิงเฉิงของพวกเรานั้นนะอีกฝ่ายหนึ่งนะคะนิยายบรรยายไว้ว่าเขานั้นนอนอยู่บนเตียงค่ะแล้วก็หลับตาพริบและฟังเสียงของกู่เซิงนางเอกของพวกเราอยู่นะคะ นิยายก็บรรยายว่ากู่เซิงก็กำลังจินตนาการว่าโอ้โหตายแล้ว top card นะคะของเธอตอนนี้น่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนค่ะ ซึ่งในจินตนาการของนางเอกนั้นมีสี่จินตนาการนะคะหนึ่งก็คือตอนนี้คือชิงฉือของเธอนั้นกำลังเป็นดั่งชุดความงามความหล่อเหลาของบุรุษที่มีชีวิตเป็นนายน้อยผู้สูงศักดิ์ที่กำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วก็พูดด้วยเสียงที่พร่ามัวแบบเซ็กซี่มีเสน่ห์ <laughs> อันนี้คือจินตนาการที่หนึ่งจินตนาการที่สอง option นะคะในใจของกู่เซิงก็คือตอนนี้เขาคงเป็นเจ้าชายหนุ่มที่กำลังถือซุปแก้เมาอยู่ในมือดวงตาของเขานั้นต้องเป็นประกายแล้วเขาก็พูดกับเราด้วยเสียงที่แผ่วเบาเซ็กซี่จากนั้นค่ะ option ที่สามในใจของกู่เซิงตอนนี้ชิงฉือเขาต้องเป็นนายพลนะคะแต่งชุดแบบแม่ทัพผู้หล่อเหลาสวมเสื้อผ้ารัดรูปอยู่มือก็ต้องถือกิ่งดอกท้อแทนที่จะถือกระบี่แล้วเสียงของเขาที่พูดมีความกังวานใสไพเราะแล้วก็ option ที่สี่ในใจของเธอค่ะตอนนี้นั้นชิงฉือเขาเป็นดั่งราชาหนุ่มช่างฝันที่สุดแสนจะล่าเริงดั่งฤดูใบไม้ผลิแล้วเสียงของเขาก็ใสกังวานมีเสน่ห์เอาละค่ะหลังจากการเสริมสมองของกู่เซิงด้วยภาพของ top card ของเธอแบบสี่รูปแบบนี้ในจินตนาการแล้วนะคะสมองของกู่เซิงก็มึนงงไปหมดกู่เซิงก็จ้องไปที่ WeChat ค่ะแล้วก็กดอัดเสียงไปว่าเออฉันลืมไปแล้วว่าฉันจะพูดว่าอะไรคุณนอนต่อเถอะค่ะ <laughs> ชิงชือของพวกเรานะคะพระเอกก็ไม่ได้แบบจริงจังกับเรื่องนี้ค่ะเขาก็เลยส่งเสียงมาว่าเออถ้าคุณลืมไปแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกเอาแบบนี้เรามาคุยกันแบบสบายๆกันดีกว่านะกู่เซิงนั้นก็ไม่สามารถจะต้านทานเสียงนี้ได้เลยให้ตายเถอะหากเธอสามารถสงบสติอารมณ์ได้นิดหน่อยก็คงดีกู่เซิงนางเอกของพวกเราตอบไปว่าโอเคค่ะเยี่ยมมากเลยแต่เธอนั้นนะคะก็คิดในใจว่าเธอไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรก็คือกู่เซิงเนี่ยแบบไม่เคยที่จะอยู่ในวงสังคมที่มีเพื่อนมากๆอะไรแบบนี้ไม่เคยเลยค่ะชีวิตของเธอมีแค่สองมิติเท่านั้นก็คือการเรียนนะคะไปมหาวิทยาลัยแล้วก็ในกลุ่มออนไลน์ของนักพากย์นี่แหละค่ะดังนั้นปกติชีวิตของกู่เซิงก็จึงมีแต่ร้องเพลง cover ของคนอื่นเป็นครั้งคราวแล้วเธอนั้นก็ไม่ค่อยพูดค่อยจาค่ะกู่เซิงนั้นก็เอนกายของเธอลงบนโซฟาคุณคิดไปมาอยู่นานว่าเอ้าจะพูดอะไรดีหัวข้อประเภทไหนเหมาะกับการพูดคุยกับคนที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะต้องให้เกียรติเขาหน่อยแล้วเธอก็ส่งเสียงไปทาง WeChat ว่าคุณไม่ยุ่งเหรอคะคุณพักผ่อนก็ได้นะพักผ่อนเถอะกู่เซิงค่ะปล่อยส่งไปแล้วทั้งๆที่ในใจตัวเองก็อยากจะชวนเขาคุยไปเรื่อยๆนะคะเธอก็งงเหมือนกันว่าเธอส่งข้อความแบบนั้นไปได้อย่างไรค่ะจากนั้นเธอก็เลยรีบอัดเสียงส่งไปอีกทีบอกว่าคุณมักจะทำอะไรเวลาพักผ่อนคะ ชิงฉือพระเอกของพวกเราก็ตอบมาว่าปกติก็นอนนะ หรือไม่ผมก็ไปที่สตูดิโอบันทึกเสียง กูเซิงนางเอกของพวกเราก็คิดตามค่ะ แล้วก็คิดในใจว่าเอ๊ะท็อปการ์ดก็คงเป็นอย่างในข่าวลือจริงๆว่าเขานั้นก็มีงานหลักอื่นก็คือทำธุรกิจอื่นที่ยุ่งมากๆส่วนไอ้เรื่องของการใช้เสียงธุรกิจการกระจายเสียงอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแค่งานอดิเรกของเขาพอเวลาว่างอ่ะเขาถึงจะไปที่สตูดิโอกูเซิงของพวกเราก็ยิ่งเพิ่มความชื่นชมนะคะสำหรับท็อปการ์ดของเธอมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะเธอนั้นก็ส่งเสียงผ่าน WeChat ไปว่าวันนี้คุณจะไปที่ห้องบันทึกเสียงด้วยเหรอคะเขาก็ตอบมาว่าอืมกูเซิงก็นึกในใจอีกว่าอ๋อต้องเป็นโปรเจกต์ของบริษัทเกมส์แน่เลยเพราะว่ามีเพราะว่ามีโฆษณาออกมาว่าเขานั้นเข้าร่วมพากย์เสียงให้กับบริษัทเกมด้วยนะคะกูเซิงก็ส่งเสียงไปถามว่าเหล่าซื้อเหล่าซื้อไม่ได้เข้าร่วมงานวันเกิดกลุ่มนักพากย์ Perfect มาสามปีแล้วแล้วทำไมปีนี้คุณถึงเข้าร่วมล่ะคะพระเอกของพวกเรานะคะก็ตอบมาว่าอ๋อก็ปีนี้ครบรอบสิบปีพอดีฉันน่ะไม่น่าจะหนีไปได้นะกูเซิงก็พยักหน้าเข้าใจทันทีค่ะอ๋ออ๋อก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะที่เขานั้นจะปรากฏตัวในครั้งนี้สิบปีของกลุ่มนักพากย์ Perfect เป็นวันสำคัญมากๆกูเซิงก็ถามไปว่านั่นก็จริงค่ะแล้วคุณจะมาร่วมงานวันเกิดอีกไหมในอนาคตก็คือถามถึงในปีต่อไปนะคะพระเอกของพวกเราก็ตอบมาว่าไม่หลังจากครบรอบสิบปีในครั้งนี้เขานั้นจะไม่ออนไลน์โดยสิ้นเชิงแล้วกูเซิงได้ยินก็น่าเศร้ามากค่ะแล้วก็เริ่มรู้สึกสงสารตัวเองเธอนั้นติดตามข่าวของเขามาโดยตลอดนะคะชีชิงฉือหรือว่าเอ่อโม่ชิงเฉิงเนี่ยก็เริ่มหยุดรับรายการใหม่ๆทั้งละครทั้งจัดรายการพิเศษทั้งภาคออนไลน์ต่างๆเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่าผลงานของเขานั้นก็มีมากมายในเชิงการพากย์แบบพาณิชย์นะคะการพากย์แบบพาณิชย์ก็คือโฆษณานั่นเองค่ะเพื่อนๆคือคนทั้งประเทศจีนเนี่ยคุ้นเคยกับเสียงของเขาเหมือนกับว่าเขานั้นเป็นเพื่อนที่อยู่ในบ้านไปแล้วนะคะ ก็เสียงโฆษณาแทบจะทุกชิ้นเลยเป็นเสียงของเขาค่ะกูเซิงค่ะตอนนี้เธอก็ไม่พบว่าจะมีหัวข้อที่จะชวนสนทนาอะไรอีกดีกับฉีชิงฉือนะคะเพราะว่าเธอนั้นรู้เรื่องเกี่ยวกับผลงานของเขาทั้งหมดนะคะมีกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเธอรู้ข่าวสารของเขาเป็นอย่างดีค่ะยกเว้นนะคะแค่เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของเขาจริงๆเรื่องส่วนตัวที่เธอไม่รู้นะคะเธอไม่รู้ว่าเขานั้นอาศัยอยู่ในเมืองไหนทำอาชีพอะไรนะหรือแม้แต่ทำงานแล้วหรือว่าเขานั้นยังเรียนอยู่นะคะเธอไม่รู้เลยค่ะเธอกำลังคิดอยู่ว่าเธอควรจะถามเขาไหมนะกูเซิงก็คิดหนักมากกับคำถามต่อไปนะคะพระเอกของพวกเราค่ะส่งข้อความเสียงมาว่า การสนทนาของคุณเนี่ยคล้ายกับการสัมภาษณ์มากเลยนะ กู่เซิงก็ตกใจค่ะได้สติขึ้นมาก็ตอบไปว่าอืมดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นค่ะ กู่เซิงนั้นก็หายใจออกเบาๆแล้วก็สารภาพไปตามตรงว่าจริงๆแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าเออคุณนะคะหรือว่าเหล่าซือนั้นชอบพูดถึงเรื่องอะไรค่ะแล้วฉันเองก็เข้าสังคมไม่เก่งมีแต่เพื่อนบนเว็บออนไลน์ที่ฉันนั้นสามารถจะพูดคุยได้ทุกเรื่องฉีชิงชือพระเอกของพวกเราก็ส่งข้อความเสียงมาว่าคุณทานข้าวหรือยังครับ <laughs> เปลี่ยนเรื่องไปเลย กูเซิงก็มึนค่ะ โอ้ จริงๆ เธอไม่ควรจะบอกเขาไปเลยเนาะว่าเธอนั้นคุยแต่กับเพื่อนออนไลน์ เพราะเธอนั้นก็คุยกับเขาแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ <laughs> ทีนี้ค่ะ หรือว่าเพื่อนออนไลน์ของฉันคนนี้เขาจะมีปัญหาเรื่องโภชนาการนะ ก็คือฉีชิงฉือมักจะพูดถึงอาหารนะคะ นางเอกของพวกเราก็คิดไปค่ะกูเซิงของพวกเราก็รีบดึงจิตสำนึกของเธอกลับมานะคะ แล้วก็ตอบไปว่าฉันยังไม่หิว ฉันอยากคุยกับคุณ พระเอกของพวกเราที่อยู่อีกฟากหนึ่งนะคะ ของมือถือก็ยิ้มเลยค่ะ แล้วก็ส่งเสียงมาว่าอ่ะได้งั้นเรามาคุยกันเถอะกูเซิงก็ส่งเสียงไปยาวเลยค่ะ บอกว่านี่ก็แค่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะคุณนั้นช่วยให้ฉันได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมบนเว็บไอ้กลุ่มนักพากย์ Perfect ในวันนั้นนะคะ ตอนนี้คุณตอนนี้คือจะมีข่าวลือนะอาจอาจจะบอกว่าอาจจะมีข่าวลือที่ไม่ดีบนอินเทอร์เน็ตนั้นนะ กูเซิงก็กล่าวอย่างจริงจังน้ำเสียงเคร่งขรึมค่ะ คือจากมุมมองของผู้คนและเหล่าบรรดาแฟนๆน่ะคือเขาคิดว่าเขาคิดว่าคุณกับฉันเอออะไรอย่างนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม <laughs> คือเธอนั้นก็พูดแค่แบบแบบเป็นการบอกว่ามันมีข่าวลือนะว่าเออมีข่าวซุบซิบแพร่ไปทั่วเลยระหว่างข่าวของเขากับข่าวของของฉันนะคะ ก็คือฉีชิงฉือกับเซิงเซิงอะค่ะบนเว็บบอร์ดนะคะ นางเอกของพวกเราพูดมายาวขนาดนี้ค่ะ แต่พระเอกของพวกเราตอบมาคำเดียวว่า อืม <laughs> กูเซิงก็คิดในใจว่าเออท็อปการ์ดก็ดูจะไม่ได้สนใจอะไรกับข่าวพวกนี้นะคะ ทีนี้หลังจากนั้นค่ะ กูเซิงก็ได้รับข้อความเสียงที่ค่อนข้างยาวนะคะ มาจากพระเอกของพวกเราค่ะ ก็พระเอกนั้นก็พูดแล้วก็อัดเสียงส่งมาทาง WeChat ว่า ก็ถ้าหากคำพูดหรือว่าแชทต่างๆบนอินเทอร์เน็ตนั้นทำให้คุณนั้นไม่มีความสุขนะ ก็อย่าไปอ่านมันอย่าไปฟังมัน ให้ปิดคอมพิวเตอร์ ก็พอปิดคอมพิวเตอร์แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยในฐานะนักพากย์แล้วนะ สิ่งเดียวที่ควรค่าแก่การที่จะต้องคิดถึงและการดูแลก็คือผลงานของตัวคุณเอง คือผลงานของเราเท่านั้น นอกเหนือจากนี้คำพูดต่างๆ คำนินทาต่างๆของคนอื่นๆนั้น มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเราแล้วล่ะการอธิบายแบบนี้นะคะ ก็จู่ๆก็ทำให้กู่เซิงของพวกเรานั้นก็คิดว่าโอ้ตายละ สิ่งที่เธอรายงานสถานการณ์ไปกับทางด้านของชิงเฉิงเนี่ยก็คงจะทำให้เขารู้สึกว่าเธอนั้นมีนิสัยเด็กๆแน่เลยที่แบบคิดถึงคำพูดของคนอื่นนะคะ คือเอาจริงเอาจังมากเกินไปกับโลกออนไลน์ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ กู่เซิงก็ตั้งใจว่าเอาละต้องสร้างภาพลักษณ์ดีๆ จะต้องไม่ให้พวกนี้มามีอิทธิพลนะคะ คือไม่ให้คำพูดบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมามีอิทธิพลกับเธอ เธอจะได้ดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่นะคะ <laughs> จะได้แบบว่าอยู่แบบว่าในใจเป็นเป็นฝ่ายที่ดีอยู่ในใจของพระเอกนั่นเองค่ะ กูเซิงนางเอกของพวกเรานะคะ ฟังเสียงของพระเอกไปเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยจิตใจล่องลอยไปค่ะ แล้วก็คิดในใจว่าโอ้ยนี่เขากำลังปลอบใจเธออยู่ใช่ไหมนะ จากนั้นค่ะท็อปการ์ดก็ส่งข้อความเสียงติดตลกมาว่า คุณพอใจกับคำตอบของผมไหมครับ กูเซิงก็ตอบไปว่า อืม จากนั้นพระเอกของพวกเราก็ส่งข้อความเสียงมาว่า เซิงเซิง คุณน่ะเป็นหนี้ผมอยู่หรือเปล่าน้ำเสียงของเขาก็เจือไปด้วยรอยยิ้มค่ะ กู่เซิงก็ถึงกับสะดุ้งเลยนะคะ แล้วก็ตอบไปว่าดูเหมือนจะมีนะคะ <laughs> นายท่านนายท่าน คุณน่ะต้องการจะฟังเพลงอะไรบอกฉันมาเลย กู่เซิงก็คิดว่าเออโชคดีมากเลยที่ตอนบ่ายนี้ก็ไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ ชิงชือพระเอกของพวกเราก็เลยส่งเสียงมาว่า ผมอ่ะได้ยินจากจูเหมยว่าคุณน่ะเล่นเครื่องดนตรีได้ใช่ไหมครับกู่เซิงพอได้ยินนะคะ ก็นึกในใจว่าจะต้องเป็นเกิงเสี่ยวซิง เพื่อนของเธอแน่ๆที่ได้บอกกับจูเหมยไปนะคะ กูกู่เซิงของพวกเราก็ส่งเสียงไปว่า อ๋อ เล่นได้นิดหน่อยค่ะ ฉันนั้นเคยเรียนเปียโนตอนเป็นเด็กๆ ต่อมานั้นฉันชอบเครื่องดนตรีโบราณก็เลยไปเรียนกู่เจิ้งแล้วก็เซียวด้วยตัวเอง คุณอยากฟังฉันเล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลงด้วยไหมคะ โอ้โห เสนอไปเองเลยนะคะ กู่เซิงของพวกเราค่ะชิงเฉิงนะคะ ก็ตอบมาว่า อ่า ถ้าคุณสะดวก กูเซิงก็ลังเลสักครู่ค่ะ เธอตอบในใจเธออยู่แล้วนะคะ ว่าเธอสะดวกสุดๆ แต่ก็กลัวว่าจะเล่นออกมาไม่ดีค่ะ แต่เธอนั้นตอบไปจริงๆ แค่เพียงว่าตกลงค่ะ จากนั้นกูเซิงนะคะ ก็เดินไปหยิบแล็ปท็อปออกมาเปิด แล้วก็มาเซตทุกอย่างวางไมโครโฟนไว้ที่ข้างเครื่องดนตรีค่ะ จากนั้นก็กระแอมเล็กน้อยแล้วก็สวมหูฟังนะคะ จากนั้นก็ส่งข้อความไปทาง WeChat ของฉีชิงชือค่ะ พิมพ์ไปว่าฉันพร้อมแล้วนะ เชิญคุณมาที่ห้องของฉันหน่อยนะคะ ก็คือต้องเข้าไปที่ห้อง วาย วาย นะเพื่อนๆในกลุ่มเว็บบอร์ดข้างบนนะคะ จากนั้นค่ะทางด้านของเอ่อพระเอกของพวกเราก็เข้าไปอย่างรวดเร็วมากนะคะ รหัสก็เคยได้ไว้อยู่แล้วค่ะ จากนั้นค่ะกู่เซิงก็เริ่มเล่นดนตรีนะคะ โหมโลงขึ้นมานะคะ เอาเป็นว่าในนี้ก็บรรยายไว้เยอะนะเพื่อนๆ คือเพื่อนๆจินตนาการเอาละกัน ตอนนี้ต้องรอละครแล้วล่ะ คือน้องโจเย่นะคะ ก็จะเล่นเครื่องดนตรีไปนะคะ แล้วก็เอ่อเครื่องดนตรีนั้นเธอก็เล่นได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็เสียงร้องของเธอนะคะ พอกู่เซิงเริ่มร้องขึ้นมาเนี่ย เนื้อเพลงมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ลมและทรายกระจายรบกวนแสงแดดนะคะ ตึงตึงตึง และหัวใจก็ส่องแสงดวงจันทร์ตึงตึงตึง เมื่อมองออกไปนอกเมืองอาวุธกระทบกันตึงตึงตึง ภัยพิบัติในชีวิตก็บังเกิดขึ้นอีกครั้ง จักรพรรดิที่ดูแลพระราชวังเพียงลำพังไม่สง่างามเหมือนวันวาน กลายเป็นชายชรายืนอยู่ตรงหน้า ผมสีขาวล่วงหล่นถูกลมแล้วก็ฝุ่นปกคลุมเอาไว้ตึงตึงตึงกำแพงเมืองสุดท้ายพังแล้ว ปีนสูงขึ้นไปมองทะเลดอกไม้ไฟ ไร้พลัง ศพอยู่เต็มพื้นดิน หัวใจของผู้คนจึงอ้างว้าง นี่คือเพลงของกูเซิงนะคะเพื่อนๆ นางเอกของพวกเราก็เล่นแล้วก็ร้องเพลงไปโดยที่ไม่วอกแวกเลยค่ะ แต่นะคะกูเซิงรู้สึกว่ามีบางครั้งค่ะที่กูเซิงนั้นรู้สึกอย่างคลุมเครือว่าเธอเหมือนจะได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาของชิงฉือแล้วก็คำพูดที่ว่าชายชราถอนหายใจ <laughs> เอาละค่ะเพื่อนๆหวานขอปิดไฮไลท์ที่หกไว้ตรงนี้นะคะหวานว่านะนิยายค่อนข้างปูทางมาได้หวานแล้วก็ค่อนข้างจะดีนะคะ เพราะว่านิยายจะต้องปูทางให้ทั้งคู่นั้นมีปฏิสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆบนโลกอินเทอร์เน็ตก่อน แต่ว่าทั้งคู่ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆบางท่านมีประสบการณ์แบบนี้ไหมเอ่ยนะคะ จากการที่เคยคุย Messenger หรือว่า ไอ ซี คิว หรือว่าอะไรก็ตามแต่ก่อนเนาะรุ่นก่อนๆก็จะมี High Five อะไรใช่ไหมคะ คือแบบเป็นการติดต่อกับเพื่อนที่เราไม่เคยได้เจอไม่เคยได้เห็นหน้าเลยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับในนวนิยายเรื่องนี้คือทั้งคู่นั้นก็จะเกิดเรื่องราวโรแมนติกกันขึ้นมานะคะ แล้วจากที่เราฟังฟังมานะคะ จากที่หวานเล่านี่เพื่อนๆก็คงจะจะมีความคิดว่าพระเอกเองก็ใช่ย่อยเนาะ ก็จะต้องมีความสนใจกูเซิงนางเอกของพวกเรา ส่วนนางเอกของพวกเรานั้นนะคะ เริ่มต้นจากการที่หลงไหลในเสียงแบบสุดๆเลยค่ะ จนกระทั่งพอฟังทุกวันทุกวันแล้วมันเหมือนเป็นการสะกดจิตตัวเองไหมเพื่อนๆเหมือนกับว่าเสียงเนี้ยแค่ฉันได้ยินฉันก็รู้สึกหัวใจเต้นแล้วอ่ะ จนมันแบบว่าจนมันอยากที่ที่อยากจะจะเจอตัวจริงอยากที่แบบไม่อยากจะเสียเสียงนี้ไปต้องเอามาไว้ข้างตัวอะไรประมาณนี้เลยนะคะ เอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกับวันได้ใหม่ในไฮไลท์ที่เจ็ดนะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ